คุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักโรคอัมพฤกษ์อัมพาตแบบเฉียบพลันมันเป็นได้ยังไงเกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้ค่ะเรามีคำตอบจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เมธีวงศ์ศิริสุวรรณนะคะศัลยแพทย์ระบบประสาทจากโรงพยาบาลราชวิถีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เมธีคะก่อนอื่นต้องขอถามเลยนะคะว่าอัมพฤกษ์กับอัมพาตนั้นแตกต่างกันยังไงคะ
อัมพฤกษ์เนี่ยกับอัมพาตเป็นคำที่ใกล้เคียงกันนะฮะ ทั้งสองอันนี้หมายถึงการมีปัญหาเรื่องการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อพูดง่ายๆคือหมดแรงไม่มีแรงนะ
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าอัมพฤกษ์เนี่ยอาการอ่อนแรงเนี่ยลดลงมาจากปกติแต่ยังพอเคลื่อนไหวใช้งานได้บ้าง
ค่ะ
ถ้าอัมพาตนี่ก็คือขยับไม่ได้พูดง่ายๆคืออัมพาตก็คือศูนย์ไม่เหลือเลยคือขยับอะไรไม่ได้เลย
อืม
ส่วนอัมพฤกษ์ก็อาจจะเป็น1
ค่ะ
2 3มีระดับความรุนแรงพอขยับได้แต่ไม่ปกติ
อาจารย์คะสาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยคืออะไรคะ
สาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากทางระบบประสาทเกือบทั้งหมดนะแทบจะอย่างนั้นนะฮะมีบ้างที่อาจจะไม่ใช่อย่างเช่นน้ำตาลในเลือดต่ำหมดแรงหรืออะไรแต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่เป็นแบบกระทันหันเนี่ยเกือบทั้งหมดเกิดจากความผิดปกติทางระบบประสาทซึ่งแยกเป็น 2ส่วน
ค่ะ ค่ะ อะไรบ้างคะ
คือสมองกับไขสันหลังแต่ว่าเกือบทั้งหมดที่เราพบในที่เห็นในชีวิตประจำวันเนี่ย
ค่ะ
มาจากสมองนะฮะก็คือซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยสาเหตุของอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยถ้าเป็นจากสมองเนี่ยก็มักจะเป็นอยู่1ใน2กรณีนี้
ค่ะ อะไรบ้างคะ
1 คือสมองขาดเลือดไปเลี้ยงก็คือเส้นเลือดในสมองตีบ กับอันที่2ก็คือ เส้นเลือดแตกในสมองอันนึงตีบอันนึงแตก
แต่
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาการอ่อนแรงบางคนเป็นกระทันหันปุ๊บปั๊บอัมพาตคือหมดแรงซึ่งกรณีนี้มักจะเป็นกรณีที่มันแตกแล้วทำลายสมองทันที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่สมองค่อยๆขาดเลือดอาการคนไข้อาจจะค่อยๆเริ่มอ่อนแรงอ่อนแรงลงทีละนิดทีละนิดแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
เดินหน้าไปสู่จุดที่กลายเป็นอัมพาตนะฮะ
ค่ะแต่ว่าในส่วนของถ้าพูดถึงในเส้นสมองตีบเนี่ยนะคะก็คือค่อยๆอ่อนแรงลงแบบนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ารักษาโดยทันท่วงทีหรือว่าถึงมือหมอทันแบบนี้โอกาสรอดมีเยอะไหมคะ
มีโอกาสสูงฮะก็อาการอัมพฤกษ์อัมพาตซึ่งเกิดจากเส้นเลือดสมองเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ย เรามีศัพท์เฉพาะซึ่งส่วนใหญ่ก็มีการรณรงค์ให้รู้จักศัพท์คำนี้ก็คือ stroke คือ
Stroke
stroke นะฮะก็คือเป็นอาการเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมอง
ค่ะ
มีปัญหาเฉียบพลันนะฮะ
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นกรณีที่ตีบคือเส้นเลือดเลือดไปเลี้ยงสมองลดลงเนี่ย
ค่ะ
ผู้ป่วยส่วนหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสสามารถกลับฟื้นฟูกลับมาให้เป็นเดิมดังเดิมหรือก่อนที่จะกลายเป็นอัมพาตได้แบบถาวรถ้ามาโรงพยาบาลทัน
ค่ะ
ซึ่งตามที่ตอนนี้มีการรณรงค์โดยหน่วยงานหลายหน่วยทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งสปสช.หรือหน่วยงานหลายๆหน่วยก็คือการรณรงค์ให้ผู้ป่วยสังเกตอาการตัวเอง ว่ามีอาการ ดังนี้หรือไม่แล้วถ้ามีให้รีบมาภายในชั่วโมงนั้นชั่วโมงนี้เพื่อเพิ่มโอกาสในการรักษาให้ทันท่วงทีครับ
อะไรบ้างคะ ค่ะอาการที่ว่ามีอะไรบ้างคะอาจารย์เมธี
อาการหลักๆของเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยนะฮะก็คืออันแรกเลยก็คือมีอาการอ่อนแรงของร่างกายซีกใดซีกหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็คือแขนหรือขาพูดง่ายๆรู้สึกทั้งแขนทั้งขาเนี่ยอาการค่อยๆลดลงลดลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่เป็นนาทีหรือไม่เกินชั่วโมงก็จะดำเนินไปถึงจุดที่ไม่มีแรงแบบ
อ๋อ
หมดทันทีคืออัมพาต
ค่ะ
อาการอันที่2ก็คืออาการ ปากเบี้ยวอ่อนแรงนะของใบหน้าซึ่งอาการนี้คนไข้จะเห็นจะรู้ตัวทันทีหรือเพื่อนร่วมงานบางทีมองไปจะรู้เลยว่าหน้าเนี่ยเป็นลักษณะของไม่สมมาตรพูดง่ายๆคือหน้าหรือปากเนี่ยเบี้ยวหนังตาตกมุมปากตก
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นอาการปากเบี้ยวนะอันนี้เป็นอาการที่สำคัญนอกเหนือจากนี้อย่างเช่น
ค่ะ
มีอาการในบางรายเท่านั้นที่จะมีอาการอ่อนแรงคือนอกเหนือจากอ่อนแรงของแขนขาและใบหน้าก็จะมีการพูดไม่ชัด
ค่ะ
พูดไม่ออกนะฮะอาการนอกเหนือจากนี้เนี่ยมักจะไม่จำเพาะเจาะจงเช่นมึนงงหรือหมดสติ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีอาการ หลักๆ3อย่าง แขนขาอ่อนแรง ใบหน้าเบี้ยวนะฮะหรือพูดไม่ชัดพูดไม่ออกนึกคำพูดไม่ออกหรือฟังเราไม่รู้เรื่องเนี่ย
ค่ะ
อาการพวกนี้ล้วนเป็นอาการเตือนเรียก warning ของอาการที่เรียกว่า
ค่ะ
stroke ซึ่งเป็นอาการที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลโดยด่วนทำอะไรก็ต้องหยุดเดี๋ยวนั้นไม่ต้องรอให้เสร็จงานสงสัยปุ๊บมาทันทีเพราะว่า
ค่ะ
ท่านจะมีโอกาสหาย จากความพิการได้ถ้ามาภายในเวลาที่เรากำหนดครับ
ค่ะนอกจากในส่วนของพูดถึงอาการทางสมองแล้วอาการที่เกิดจากไขสันหลังล่ะคะอาจารย์
อาการที่ไขสันหลังเนี่ยกรณีที่เส้นเลือดแตกที่ไขสันหลังเนี่ยคนไข้จะมีอาการอ่อนแรงของ
ค่ะ
ขาโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นขาโดยที่แขนไม่มีอาการอ่อนแรง
ค่ะ
กรณีแบบนี้เราพบได้น้อยน้อยมากเมื่อเทียบกับสมองเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเวลาเราพูดถึงอาการสโตรกเราจะหมายถึงเฉพาะเส้นเลือดของสมองเป็นหลักเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
เราทราบถึงสาเหตุกันไปแล้วนะคะในส่วนของการรักษาล่ะคะอาจารย์
การรักษาเนี่ยเราอย่างที่บอกเราแยกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ตีบกับกลุ่มที่แตก
ค่ะ
เราเริ่มจากกลุ่มที่ตีบก่อนนะกลุ่มที่ตีบเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราพบว่าสาเหตุมาจากมีการลิ่มเลือดไปอุดตันเส้นเลือดนะฮะ แล้วทำให้สมองค่อยๆขาดเลือดคนไข้ก็จะค่อยๆมีอาการอ่อนแรงลงนะของใบหน้าแขนขาหรือพูดไม่ออกกรณีแบบนี้ถ้ามาทันภายใน3ไม่เกิน3ชั่วโมงนับจากเริ่มมีอาการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แพทย์ตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นทันทีที่มาถึงโรงพยาบาลยืนยันว่าไม่ใช่เส้นเลือดแตก
ค่ะ
นะฮะแพทย์จะให้ยาที่เรียกว่ายาละลายลิ่มเลือด เป็นการฉีดยาเข้าทางเส้นเลือดเพื่อให้ยาเนี่ยไปสลายจุดที่อุดตัน
ค่ะ
พอจุดที่อุดตันสลายจากยาเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็จะเพิ่มขึ้นคนไข้ก็จะมีโอกาสฟื้นตัวได้เร็วแต่วิธีนี้มีข้อจำกัดคือผู้ป่วยต้องมาภายในเวลาไม่เกิน3ชั่วโมงโดยประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากหรือน้อยกว่านี้ก็ต่างกันเป็นแค่นาที งั้นโดยหลักการนี่คือเหตุผลที่เรารณรงค์และพยายามให้ความรู้กับประชาชนว่าถ้าสงสัยอาการดังที่เรากล่าวมาเนี่ยให้รีบมาโรงพยาบาลโดยทันที
ค่ะ
ตรวจแล้วไม่ใช่ก็ไม่เสียหายแต่ถ้าตรวจแล้วใช่ท่านมีโอกาสถึงแม้จะไม่ 100% มีโอกาสที่จะพ้นจากความพิการตลอดชีวิตได้
ค่ะ
ส่วนอันที่2เนี่ยกรณีที่เส้นเลือดแตก
ค่ะ
กรณีนี้ผู้ป่วยมักจะมีความพิการทันทีเรียกว่าเป็นอัมพาตทันที
ค่ะ
กรณีแบบนี้การให้ยาลิ่มเลือดจะไม่ใช่ทางออก อันนี้โดยการรักษาโดยส่วนใหญ่จะตกอยู่ในมือของแพทย์ผ่าตัด ที่เป็นคนพิจารณาว่าก้อนเลือดที่แตกมีขนาดใหญ่มากน้อยจำเป็นหรือไม่ที่ต้องผ่าตัด
ค่ะ
นะซึ่งจะต่างกับกรณีที่เส้นเลือดตีบครับ
ในส่วนของกลุ่มเสี่ยงล่ะคะอาจารย์เมธีกลุ่มไหนมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นอัมพฤกษ์และอัมพาตมากกว่ากันคะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปว่ากลุ่มเสี่ยงที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเราขออนุญาตเสริมความรู้นิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
กรณีที่เส้นเลือดตีบหรือแตกเนี่ยที่เราพูดกันโดยทั่วไปเนี่ย เรามักจะหมายถึงกรณีเส้นเลือดมีปัญหาอย่างเช่น
ค่ะ
ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวอยู่ทำให้เส้นเลือดเนี่ยอ่อนแอลงนะตัวอย่างเช่นบางคนเป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะ
แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับความเสื่อมของเส้นเลือดนะแต่เป็นจากความผิดปกติของตัวเส้นเลือดถ้ากลุ่มนี้เนี่ย ผู้ป่วยที่จะมาโรงพยาบาลมาหาแพทย์เนี่ยก็จะมาด้วยอีกลักษณะหนึ่งซึ่งอาการเหมือนกับเส้นเลือดแตก
ค่ะ
หรือตีบแต่ว่าสาเหตุการรักษาจะไม่เหมือนและวิธีการรักษาต่างกันโดยสิ้นเชิง
สิ่งที่อาจารย์เมธีกำลังจะบอกนี่คือเกิดจากอะไรคะ
ยกตัวอย่างนะฮะก็คือกรณีที่เป็นเส้นเลือดแตกนะเป็นสโตรกแบบที่เส้นเลือดแตกนะ ถ้าเป็นทั่วๆไปก็มักจะเป็นคนที่มีสูงอายุมีโรคประจำตัวซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวต่อ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเส้นเลือดแตกจริงแต่เราพบว่าเป็นอายุน้อยบางคนเป็นตั้งแต่วัยรุ่นนักศึกเรียนนักศึกษาก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นกลุ่มพวกนี้ที่แตกเนี่ยสาเหตุจะต่างกันกับกลุ่มที่มีอายุเยอะ
ค่ะ
โดยกลุ่มที่มีอายุน้อยเนี่ยเราพบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของเส้นเลือดตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอยู่มาได้จนโตขึ้น สูงวัยขึ้นแต่ไม่ถึงกับอายุมากเป็นนักเรียนนักศึกษานะหรือวัยทำงาน 30 ต้นๆกรณีที่นี้ตัวอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือเส้นเลือดโป่งพองในสมอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือเส้นเลือดเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันผิดปกติของสมองทำให้แรงดันในเส้นเลือดเนี่ยสูงผิดปกติและแตกออก
ค่ะ ค่ะ
กรณีแบบนี้เนี่ยคนไข้มักจะมาหาเราด้วยอาการแตกไม่ใช่ตีบ
อืมค่ะ
ซึ่งการรักษาเนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อน ความเสี่ยงที่จะพิการสูงกว่า การรักษาเนี่ยต้องทำในสถาบันหรือโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรากลับมาเข้าเรื่องกลุ่มที่เราเจอบ่อยๆนะฮะ ถ้าเป็นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกที่เจอกันบ่อยๆมักจะเป็นเรื่องของตามอายุเป็นการเสื่อม
ค่ะ
นะ ทั้งตีบทั้งแตกเนี่ย มีความเสี่ยงที่คล้ายๆกันในกลุ่มประชากร คือ 1 อายุเยอะและมีโรคประจำตัว
ค่ะ
โรคประจำตัวเนี่ยซึ่งในต่างประเทศเขารณรงค์เขาใช้คำว่าเพชฌฆาตเงียบ คือ silent killer นะก็คือมีโรคประจำตัวหนึ่งคือเป็นเบาหวาน
ค่ะ เบาหวานค่ะ
นะฮะ อันที่2เป็นโรคหัวใจ โดยเฉพาะ
ค่ะ
โรคหัวใจที่เกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูงนะฮะ
ค่ะ
โรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะฮะก็คือไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
หรือพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดโรคมีความเสี่ยงที่ไม่เกิดโรคที่เรากล่าว อย่างเช่น
เช่น
ผู้สูบบุหรี่ ผู้สูบบุหรี่ก็จะมีปัญหาเรื่องความดันสูงนะฮะ
ค่ะ
มีพฤติกรรมการกินที่กินไม่ถูกสุขลักษณะก็จะมีไขมันในเลือดสูง หรือเป็นเบาหวานตามมา
ค่ะ
นั้นพวกนี้เป็นความเสี่ยงเป็นปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีอายุเยอะ ส่วนใหญ่ก็สมัยก่อนเราจะเจอประมาณ
ค่ะ
50-60
ค่ะและปัจจุบัน
แต่ในปัจจุบันนี้อายุลดลง ซึ่งเนื่องจากเราก็อยากเป็นตามพฤติกรรมการใช้ชีวิต จังฟู้ดอาหารการกินที่เรากิน
ค่ะ
นั้นกลุ่มอายุที่จะเป็นแบบนี้ก็จะลดลง ซึ่งถ้าผู้ป่วยเป็นและมีความพิการถาวร ก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของครอบครัว เพราะว่ากำลังเป็นเสาหลักแล้วล้มป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์หรืออัมพาต
ค่ะ อัตราการรอดของผู้ป่วยที่เวลามาหาอาจารย์แล้วเจอเคสแบบนี้เป็นยังไงคะ
อัตราการรอดเนี่ยแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกัน ถ้ามีอายุมากขึ้น ความโอกาสรอดก็จะน้อยลง ไม่เหมือนผู้มีอายุน้อย
ค่ะ
ถ้าสาเหตุเป็นจากเส้นเลือดผิดปกติ ในบางรายเสียชีวิตตั้งแต่ยังมาไม่ถึงโรงพยาบาล
อืม
ประเภทที่เราได้ยินกันบ่อยๆเวลาผู้ป่วยจะพูดกับแพทย์นะหรือเปรยกับแพทย์ก็คือยังคุยกันดีๆยังเห็นกันอยู่หลักๆหมดสติไปต่อหน้าต่อตาเกิดอะไรขึ้นหมอ
ค่ะ
นี่เป็นคำถามที่หมอทางระบบประสาท
ค่ะ
จะคุ้นเคยดีมากนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นญาติก็ต้องการคำตอบ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มอายุที่เป็นแต่ละกลุ่มเนี่ยการฟื้นตัวไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะ โอกาสหายโอกาสรอดก็ขึ้นกับสาเหตุว่าเป็นจากความเสื่อมของเส้นเลือดหรือเป็นจากเส้นเลือดที่ผิดปกติ
ค่ะ
ครับ
โรคแบบนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยปัจจุบันเป็นเยอะไหมคะ
เป็นเยอะฮะเพราะว่าโรคกลุ่มนี้เราถือว่าเป็นจัดอยู่ในทางกระทรวงสาธารณสุขจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อ
ค่ะ
แต่ก่อให้เกิดความพิการหรือเสียชีวิตสูงตอนนี้น่าจะเป็นอันดับน่าจะ top three ต้นๆแหละของโรคกลุ่มไม่ติดต่อเขาเรียกกลุ่ม stroke
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นแล้วในรายที่ตาย ก็จะมีผลกระทบกับครอบครัวโดยเฉพาะในรายที่ผู้ป่วยเป็นเสาหลัก
ค่ะ
ในรายที่รอดก็จะมีความพิการทำให้สูญเสียทรัพยากรบุคคลของประเทศเพราะคนส่วนใหญ่เป็น ในวัยทำงานกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดแต่กรณีซึ่งเป็นของการเสื่อม
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นตอนอายุน้อยๆเพราะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องกลุ่มนี้ก็จะถือว่าเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคลของประเทศและยังต้องรัฐบาลยังต้องจัดภาษีมาดูแลผู้ป่วยอีกครับ
ในส่วนของการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากอัมพฤกษ์อัมพาตแบบเฉียบพลันเนี่ยทำอะไรได้บ้างคะ
การป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขทางแพทยสภาหรือหน่วยงานทางวิชาชีพของแพทย์เนี่ยรณรงค์และให้ความสำคัญมากกว่าการรักษา
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราได้เรียนไว้แล้วว่า กลุ่มส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะเป็นโดยไม่มีอาการเตือน เป็นเร็วมาก
ค่ะ
มีความพิการหรือเสียชีวิตกระทันหัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมุ่งเน้นไปเรื่องของการป้องกันไม่ให้เป็น งั้นการป้องกันก็ต้องไปดูที่ปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
นะคือสาเหตุที่ส่งเสริมให้เกิดโรค
อืมค่ะ
นะอันดับแรกเลยก็คือคุณมีพฤติกรรมเสี่ยงหรือไม่ที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นสูบบุหรี่อันนี้สำคัญหรือพฤติกรรมการทำงานการใช้ชีวิต นะอันที่2พฤติกรรมเสี่ยงของการเป็นเบาหวาน
ค่ะ
นะการทานอาหารนะฮะการดูแลตัวเองเมื่อป่วยเป็นเบาหวาน
ค่ะ
นะอันที่3เลยก็คือถ้าคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจนะฮะดูแลตัวเองดีมากน้อยแค่ไหน องค์ประกอบอื่นเช่นไขมันนะสูงในเลือดสูงเกินไปหรือไม่
ค่ะ
งั้นเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงพวกนี้เป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดการของสโตรกหรืออัมพฤกษ์หรืออัมพาตเฉียบพลัน เราก็เน้นไปที่การควบคุม
ค่ะ
ไม่ให้มีโรคนี้หรือถ้าจำเป็นต้องมีก็ทำให้โรคนี้อยู่ในเกณฑ์ซึ่งควบคุมได้
ปัจจัยเสี่ยง ค่ะอาจารย์คะก็ยังมีข่าวคราวว่าอาจจะมียาที่ขายตามสื่อออนไลน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะคะว่ายานี้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้เรื่องของไขมันสลายไขมันไม่อุดตันแบบนี้เชื่อถือได้ไหมคะ
คือ เราเอาข้อเท็จจริงก่อนแล้วกันนะฮะก็คือ ยาที่ตอนนี้ ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาอันหนึ่งซึ่งทางแพทยสภาเองก็กังวลใจคือ มีการโฆษณาทางสื่อซึ่งตอนนี้สื่อเกิดเยอะมาก
ค่ะ
นะตอนนี้มีดิจิทัลมีอะไรนี่มีดาวเทียมเนี่ย นะการดูแลการควบคุมของสื่อโดยหน่วยงานรัฐก็ทำได้ลำบากเพราะมันเยอะมากเนี่ยยาเหล่านี้เนี่ยโดยหลักการถ้าจะเป็นยาที่ใช้รักษาผู้ป่วยต้องขึ้นทะเบียนยา
ค่ะ
กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็คืออย.
ค่ะ
งั้นสิ่งที่หลักก็คือยาเนี่ยได้รับอย.จริงหรือไม่ แล้วอย.บางทีเป็นอย.ต้องพูดตรงๆจริงหรือเท็จ
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยไปขึ้นทะเบียนว่าเป็นอาหารเสริมแต่มาโฆษณาว่าเป็นยาโดยอ้างว่ามีอย.แต่ผู้บริโภคหรือผู้ป่วย
ยาอืม ค่ะ
นะผู้บริโภคอาหารเสริมหรือผู้ป่วยที่ต้องใช้ยาเนี่ยไม่ทราบว่าขึ้นทะเบียนในรูปแบบของอะไรคือเป็นการเจตนา
ค่ะ
บิดเบือน ให้ผู้ป่วยมีการเข้าใจผิด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอาหารเสริมหรือยาที่ซื้อขายกันเองหรือผ่านทางสื่อออนไลน์หรือผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ตหรือทางทีวีหรือวิทยุเนี่ยก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนั้น ทางที่ดีเนี่ยถ้าคิดว่าไม่เข้าใจหรือคิดว่าอาจจะได้ผลควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่ดูแลเราอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างพวกสมุนไพรยาผีบอกล่ะคะที่อาจจะมีคนไม่รู้ไปเชื่อสิ่งตรงนั้นตรงนี้อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือยาสมุนไพรเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสมุนไพรเนี่ยก็คือยา เพียงแต่ว่าความน่าเชื่อถือสมุนไพรเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เพราะยาสมุนไพรบางตัวในปัจจุบันเรายอมรับแล้วว่าได้ผลในการดูแลหรือรักษาโรคบางโรคซึ่งส่วนของสมุนไพรเนี่ยก็ดูแลโดยกระทรวงสาธารณสุขนะโดยการกรมการแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะหรือมีแพทย์ทางเลือก นะแต่คำว่าแพทย์ทางเลือกบางทีก็สร้างความสับสน ให้ผู้ป่วยเข้าใจผิดนะบางทีไม่ใช่แพทย์จริงหรือ
ค่ะ
บางทีเขาใช้แสลงกันว่าทางเลือกหรือทางหลอก
ค่ะ
ดังนั้นก็คงได้แต่แนะนำว่าในเมื่อเราเป็นผู้ประชาชนเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ดีพองั้นทางที่ดีก็ควรปรึกษาคนที่มีความรู้ก่อนจะเริ่มใช้ยาหรืออาหารเสริมเหล่านี้ก็คือแพทย์ที่เราไว้ใจที่เราเชื่อมั่นว่าเขามีความรู้จริงครับ
ค่ะดูเหมือนสิ่งที่อาจารย์พูดและเน้นย้ำมาตลอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยสาเหตุหลักๆส่วนใหญ่มักจะเกิดจากโรคใหญ่ๆที่ไม่พ้นไม่ว่าจะเป็นการเป็นเบาหวานการเป็นโรคหัวใจการเป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับ ครับ ก็ในปัจจุบันเนี่ย3โรคเนี่ยถือว่าเป็นโรคไม่ติดต่อที่อยู่ในอันดับต้นๆ
ค่ะ
ของสถิติที่ทำให้คนเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยย้ำเลยว่า3โรคเนี่ยก็เหมือนเพชฌฆาตเงียบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับ3แรงแข็งขัน นะฮะ
ค่ะ
เป็นเบาหวานก็มีโอกาสอัมพาตได้สูงอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
แล้วในทางปฏิบัติเราพบว่าถ้าใครเป็นเบาหวานปุ๊บ สักพักหรือไม่นานก็จะมีความดันโลหิตสูง
ตามมาเลย
ความดันโลหิตสูงถ้ารักษาไม่ดีหัวใจทำงานหนักหัวใจก็จะโต
ค่ะ
ก็จะตามมาด้วยลิ้นหัวใจรั่ว
โอ้
งั้นแค่เป็น1ใน3ก็แย่แล้ว
ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติถ้าเราสังเกตดูผู้มีอายุทั้งหลายเวลาไปรับยาจะสังเกตได้เลยว่ากินยาเป็นกรรม
โอ้โหมาเป็นถุงใหญ่ๆเลย
ว่ามักจะไม่ได้มีแค่โรคเดียวแพทย์ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องให้ยา
ค่ะ
งั้นสิ่งที่เราช่วยเหลือแพทย์แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองที่สำคัญคือช่วยเหลือตัวเองก็คือ
ค่ะ
การดูแลการใช้ชีวิตการทานอาหาร
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราทำดีๆแพทย์ก็สามารถลดปริมาณยาที่ใช้รักษาเราลงได้ทางอ้อมอยู่แล้ว
ค่ะเมื่อสักครู่อาจารย์เมธีบอกว่าการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเป็นโรคอันดับท็อป
ครับ
3 ของคนไทยเลยแบบนี้การเข้าถึงการรักษาล่ะคะคนไทยสามารถเข้าถึงสวัสดิการการรักษาไหมคะ
ในสวัสดิการการรักษาหลักๆตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้านะฮะหรือสิทธิข้าราชการหรือสิทธิของประกันสังคมเนี่ยทั้ง3องค์กรหลักเนี่ยก็มีส่วนบทบาทอยู่แล้วในการให้การดูแลการรักษา นะฮะ การใช้ยาหลายๆอย่างเนี่ยอยู่ในสิทธิเงื่อนไขที่ให้ฟรี
ค่ะ
แม้กระทั่งตอนนี้มีแคมเปญก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ผ่านช่วยทางองค์กรรัฐของประชาสัมพันธ์ก็คือเขาแคมเปญลงให้ทราบถึงอาการเตือนว่ากำลังจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ก็คือใบหน้าอ่อนแรงแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ชัด ถ้าทันทีที่มีอาการนี้เริ่มสงสัยว่ามีอาการนี้
ค่ะ
ก็ให้รีบไปโรงพยาบาลอย่าไปคลินิกนะไปโรงพยาบาลเลยครับเพราะว่าเสียเวลาเดินทางเพราะว่า
ค่ะ
มีเขาเรียก golden period นาทีทองนะฮะไม่เกิน3ชั่วโมงนับจากมีอาการ
ค่ะ
นะท่านยังมีโอกาสที่จะฟื้นได้ถึงแม้ไม่
ค่ะ
100% ครับ
ค่ะคุณผู้ชมได้ทราบถึงปัจจัยเสี่ยงแล้วก็วิธีการป้องกันตัวเองแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมนำความรู้นี้ไปใช้นะคะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอาจารย์เมธีวงศ์ศิริสุวรรณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ